ครับผมวันนี้จะพามาดูเครื่องปั่นครับ ตัวนี้เปิดไม่ติด เสียบปลั๊กกันนะครับ ไม่ติด ไม่รู้เป็นอะไร กวนพวกนี้ถ้ามอเตอร์ไม่เสียก็ ไม่ยากครับ ไม่มีอะไรครับ มีแค่นี้ ดูจากสายตา มีรอยไหม้นิดนึงนะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไร ไม่มีฟิวไม่มีอะไรครับ เครื่องมีแค่นี้ มอเตอร์ สวิตช์ สายไฟเข้ามา ไม่มีระบบอะไรเลย วันนี้เครื่องปั่นก็มีแค่นี้ มีรอยไหม้นะครับ หวังว่าสวิตช์จะเสีย ถ้าไม่เสียก็คือจบ ไปมา โอเค เปิดติดครับ ใช้ได้แล้ว อุ้ย ไม่ ก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับ ไม่แน่อาจจะเป็นขั้วสวิตช์ตัวนี้มีปัญหา สวิตช์จ่ายไฟ โอเค ว่าแบบนี้ก็ถือว่าซ่อมหรือเปล่า ก็ถือว่าซ่อมเนาะ แบบเร่งด่วนครับ วันนี้แม่บ้านรอใช้เครื่องปั่นอยู่ เราก็คงไม่ต้องวิเคราะห์อะไรมากมาย ใช้ได้ก็ต้องเอาไปใช้ก่อนตอนนี้ ใช้ได้แล้วใช้ได้แล้ว ร้อยเทสก่อนส่งลูกค้า โอเคใช้ได้ เรียบร้อยครับ